สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้เชียงคำเนาะ วัดจันทรารามนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นทางขึ้นพระธาตุ เนี่ย จะเป๋นบนดอยเนาะ เนี่ย รถวิ่งไปปุ้นก็หันแต่หลังคานะเจ้า เป๋นบนดอย เฟิร์นมาตี้พระธาตุนี่เจ้า พระธาตุนี่เพิ่งจะสร้างเสร็จ ตรงนั้นก็จะเป๋นวัดนะเจ้า ตรงนี้สถานที่ตรงตี้ว่าเฟิร์นยืนอยู่นี่มันจะเป๋นบนดอยนะ ฝนฟ้าจะมาแล้ว โอ๊ย เสียงตก อยู่ตี้เชียงคำนะเจ้า เฟิร์นก็จะหื้อดูเนาะ นี่ก๋างวันนะเจ้า เวลา 13 นาฬิกา ว่าจะมาแต่เจ๊าละ มัวซ่อมรถอยู่ <laughs> รถสเตอร์มันหลุด เปลี่ยนสเตอร์ก็เมินหน้อยนึ่ง แต่จ๋ำเป๋นนะเนาะ ต้องมา เนี่ยเจ้า หันว่ามันสวยดี มันติดภูเขานะเจ้า ติดภูเขาอยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะเจ้า เนี่ย มันก็จะเป๋นพระสีวลีนะเจ้า ทางขึ้นบันไดก็งดงาม บันไดก็ 30 กว่าขั้นนะเจ้า บันได 35 ขั้น ตุ๊ว่านะ ตุ๊บอกมา ก็มาทำบุญเนาะ มาถวายเพล แล้วก็อู้กับต้านบึดนึ่ง บ่เกินสี่ห้ากำ ถามต้านว่า วัดพระธาตุนี่แป๋งแล้วยัง ต้านก็ว่าแป๋งแล้วแล้ว เพิ่งจะแล้วได้เดือนนึ่ง พอดีเขาได้ฮับได้อะหยังก่อนเข้าพรรษานี่เจ้า เขาก็ทำพิธีอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย เฟิร์นพาขึ้นไปเนาะ ว่ามีบันได 35 ขั้น ฟ้าก็ฮ้องละ อย่าเพิ่งเด้อฟ้า มาถ่ายคลิปหื้อต้านผู้ชมผ่อก่อนนะเจ้า เฟิร์นก็จะอยู่บนดอยเนาะ ฝนฟ้ามาเต็มเลย นี่ยังเฟิร์นมาได้ครึ่งนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็แหมครึ่งนึ่ง สวยงามมาก เป๋นพระธาตุตี้ติดดอย มีอันเดียวเนี่ยเจ้า ตี้ติดดอยอะนะ พระธาตุอะนะ นอกนั้นก็สูงอย่างเดียว บ่ได้ติดอะหยัง จะเป๋นก๋างภูเขา อันนี้บ่ได้เป๋นก๋าง อยู่ตรงก๋าง อันนี้จะอยู่ตางริมนะเจ้า เนี่ย นี่จะอยู่ตางริมดอย ตี๋นดอยเลย พระธาตุแต่ก่อนจะอยู่ตี้ก๋างดอย อันนี้จะอยู่ริมดอย อยู่ตี๋นดอย เนี่ยเจ้า งดงาม มีแต่พระพุทธทั้งนั้นเลย ก็จะเป๋นพระธาตุ พระเจ้าห้า เก้าองค์อะเจ้า เนี่ย จะเป๋นรูปยืนรูปนั่ง พระพุทธเจ้า ตรงปู๊นก็จะเป๋นศาลนะเจ้า ศาลเจียงคำเนี่ย อยู่บนยอดดอย เปิ้นอยู่บนยอดดอย โอ้ ฟ้าก็ฮ้องอะ ฝนจะตก เนี่ยก็จะอยู่ตี๋นดอยนะเจ้า เนี่ยก็จะเป๋นพระธาตุประจ๋ำวันเกิดนะเจ้านะ ติดตี๋นดอยเลย เนี่ยเจ้า เหมาะขนาด ตรงนั้นก็จะเป๋นดอยแล้วนะเจ้า นี่จุด ตรงนี้จะเป๋นตี๋นดอย เนี่ยจะมีพระพฤหัส พระพุทธเจ้า พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระประจ๋ำวันเกิด ตรงนี้ก็จะเป๋นของกรมป่าไม้นะเจ้า พระธาตุนี่ก็จะอยู่ติดดอยเลย ท่านว่าตะกี้เนาะว่าพระเจ้า พระพุทธเจ้าเก้าองค์นี่เหรอ เก้าองค์ก็จันทร์ เฉพาะประจ๋ำวันเกิดก็มีแค่เจ็ดแล้วเนาะ แปดเก้ามาจากไหนเฮาก็บ่ฮู้นะ ท่านบอกเฮาจะอั้นนะเนาะ เฮาก็บ่ฮู้นะ ก็อู้ต๋ามตี้ต้านอู้น่ะ เนี่ยเจ้า ก็จะอยู่ตี้อำเภอเชียงคำนะเจ้า เจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า ฝนก็จะตกปุ้นนะเจ้า อันนี้จะอยู่บนดอยนะเจ้า ตางนี้ก็ตางขึ้นแหมตางนึ่งนะเจ้า ฝนตกแล้ว คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมเจ้า ขอบคุณผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่านะเจ้า ขอบคุณเจ้า